วันนี้วันที่22เดือน2ต่อมา168 EP ที่51คลิป3ครับ18พมไม่อ่ารวาเวลาไม่ตาใหญ่ว่าเมตัวังเองกันแต่ม่ยังไม่าขาว่าที่ยังไม่อาตีเจตาวานอาตะปิทิกาสาอาราเมตากะโคพระกว่าพี่กูอัมเตสีพิกโวาเตสีเตพิ่กพระกว่าโตปัจจสโสพระกว่าเอเตทาวจามีตายาพี่กูเโตวิโมติอาตาวิตายิวิ ตายาเปอริคตายายานิกตายาวัตุกตายานุติตายาเปอริจิตายาสุตามารตายาเอกาตาตานิถาปาริกังขากาตามีเอกาตาตัสุขังสุปฏิสุขังปาริพุนตินะบาริกังสุปีนางบาสติมานุสานังปิโยทุอัตรมานังปิโยติเทวตารักษันตินาสาหิกาวาติสังวาสังกังวาต่มาติ ต,ตุละกังติตังสมาธิยติมุขาวันโนวิปัสสีตติอาสามโมโหกาลังกาโรติอุตารังอปาวิมันโตพมะโลกุปาโลโหติเมตายะพิกะเวเจโตเวนุติอาเทวิตายะพิวิตายะปาลิกตายะนิกตายะวัตุกตายะอนุติตายะบาลิตายะสุตามาณตายะอิเมกาลัตสานิกายะ อาติกากาอาติอนุวัตโธระมิตาเจโตวิติอาติอโอทิโธระมิตาเจโตวิติอาติทิสาระมิตาเจโตวิติกติหากาลีโอทิสาระเมตตาเจโตวิติกติหากาลีปนนาระมตตาเจโตวิติกติหากาลีทิสาระมตตาเจโตวิติปะหากาลีอโนทิโธระมตตาเจโตวิติตากาลีปนนาระมตตาเจโต มีมุติตาลาการีที่ต่าเวรามิเตโตมุติกาตาเมีิยะปัจจักาลีอนุตาเวรามิเตโตมุติแับเพสัตตาเวลาปิยาปิจานิกาตุกิยตานังเมรัตุตัาเปีานาเวลาปิยาปิจานิกาตุกิยตานังเมรัตุตัาเปีุตาเวลาปิยาปิจานิกาตุกิยตานังเมรัตุตัาเปีุลาเวลาปิยาปิจานิกาตุกิยตานังเมรัตุตัาเป อาตาภาวะปริยาปรณาเวลาปริยาวัญานิกาตุยตาณาเมตตาตุยเมิปจาหาการีอนุทิตาบนาเมตตาเจโตมุติติกตะเมหิตตาหาการีอนุทิตาบราเมตตาเจโตมุติตับเพอิทิโอเวลาปริยาวัญานิกาตุยตาณาเมตตาเุปปุริตาเวลาปริยาวัญานิกาตุยตาณาเมตตาตุปปิหิทิเมยะ เวลาพิยาวิจารณิกาตุกิยตานังวม่อนตุแต่เป็อนันติยาเวลาพิยาวิจารณิกาตุกิยตานังวม่อนตุแต่เป็เทวาเวลาพิยาวิจารณิกาตุกิยตานังวม่อนตุแต่เป็นมนุษยตาเวลาพิยาวิจารณิกาตุกิยตานังวม่อนตุแต่เป็วินาบริกาเวลาพิยาวิจารณิกาตุกิยตานังวม่อนตุอิเมหิตาสหการิโอเิสามะนราเมตตาเจโตมิมติกาตาเมหิตาสหการิหิติสามะนราเมตตาเจโตมิมติแต่เป้ปุริ ตมาญาติสายาตตาเวลาปยาปจานิาสุยตานมตุตเปปฏิมายาติสายตาเวลาปยาวจานิาสุยตานมตุตเปโตระยะที่สายตตาเวลาปยาวจานิาสุยตานมตุตเปกินายาติสายาตตาเวลาปยาวจานิาสุยตานมตุตเปปุราที่มาญาติสายตตาเวลาปยาจานิาสุกิยตานมยาตุตเปปาที่มานุติสายาตตา เวลาพยาวิจาิกาสูกิยตานัยน์ตัวตะเปอุตติยทีสายสัตาเวลาิยาวิจาิกาสูกิยตานัยน์ตัวตะเปตะกินายะทีสายสัตาเวลาพยาวิจาิกาสูกิยตานัยตัวตะเปเหิมัยยะทีสายสัตาเวลาิยาวิจาิกาสูกิยตานัยน์ตัวตะเปปุราทีมายะทีสายสัตาเวลาิยาวิจาิกาถุกิยตานัยน์ตัวตะเปปุราทีมัยะทีสายปานาเวลาิยาวิจาิกาสุกิยตานัยน์ตัวตะเปปัติมัยะทีสายะปานา เวลายาจารณาถูกยีตามแวตัตเปียวตะรยะที่สายยัปานาเวลาพยาพจารณาถูกยตาวตัวตเปยตะีระยะที่สายยัปานาเวลาพยาจารณาถูกยตาวตัวตเปียโรที่มายานที่สายยัปานาเวลาพยาจารูกยตาวตเปีป่าท่มายานที่สายยัปานาเวลาพยาจารถูกยตาวตัวตะเปียตรยะนุที่สายยปานาเวลายาจารณกยตาวตัวตเปตะีระยะน่ที่สายยปานา เวลาพยาพจานิกาตุกิยตานาเยาโตเปที่ยาที่ตายาปนาเวลาพยาพิจานิกาตุกิยตาณนาเยาโตตเปอุปนิพยาที่ตายาปนาเวลาพยาพิจานิกาตุกิยตาณนาเวยาโตตเปบรัาที่สายาบูตาเวลาพยาพิจารณิาตุกิยตานาเมยานโตตเปอุตตรยที่ตายาบูตา เอาเวลาพยาจารณกาตุกิยตานามยานโตตเปทักขีนยะที่ลายยาพุตธาเวลาพยาพิจารกาตุกิยตายอโตตเปปุรัติมัยะอนุที่สายยาพตาเวลาพยาิจารกาตุกิยตานามายอตตเปรุตรยานุที่สายยาพุตตาเวลาพยาจรกาตุกิยตานยโตเปทักขนยะนุเยาพตาเวลาพยาิจรกาตุกิยตายนโตตเปรเหติมายะที่สายยาพตา เวลาพยาวิจารณาุิยตามยะตัตะเพียวโบาที่มายาทีสายบุกตาเวลาพยาวิจารณาุิยตาะตตะเพานที่มายาทีสายาบุกลาเวลาพยาวจาราุิยตาธระตตะเพปิมาญาที่สายบุกลาเวลาพยาพิจารายดตารยะตัะเพีทัขีาาทิ่สายาบุกลาเวลาพยาวิจาราุิยดตาระตดตะเพยวาที่มยาทุทีสายาบุกลา เวลาพยาพยากริ์กยตานยาตุเปทีม่ยากุ่ทสนะบุกลาเวลายาพยากรณูกยตาน้ยาตุเปอุตาหนุ่นทียบุกลาเวลาปยาพยารูกยตาน้ยาตุลเปยที่นมยากที่สายบุกลาเวลาพยาพยากรณกยตานยาตุลเปิที่มยากที่สายบุกลาเวลาพยาพยากรณ์กยตามน้ยาตุลเปอุปาที่มายาิที่สายบุกลาเวลาพยายากรณ์กยตาน้ำยาตุลาเปบุกปีที่มายาที่สายบุกาวา ปริยมนาเวลาปริยปญในการถูกยตานามแยนตุตเปปะที่มายาทีสายะอตาวะปริยมนาเวลาปริยปัญาในการถูกยตานาวแยนตุตเปอุตระยะที่สายะอตาวะปริยมนาเวลาปริยปัญในการถูกยตานาวนตุตเปทัคีนยทีสายะอตาาวะปริยมนาเวลาปริยปญในการถูกยตานาวนตุตเปปริทีมายาอนุทีสายะอตาาวะปริยมนาเวลาปริยปัาในการถูกยตานานตุตเปปปิมายาอนุทีสายะอตาวะ ปริยาบนาเวลาปริยาปัญญานิาตุพิยตานังวยานตุตะเปิฏฐะเรียญโนทิสายาตาภพาะว่าปริยาบนาเวลาปริยาปัญญานิาตุพิยตานังวยานตุตะเปิฏฐะกินยาโนทิสายาตาภพาะว่าปริยาบนาเวลาปริยาปัญญานิาตุพิยตานังวยานตุตะเปิฏฐิมายาทิสายาตาภพาะว่าปริยาบนาเวลาปริยาปัญญานิาตุพิยตานังวยานตุตะเปิฏฐปูริทิมายาทิสายาตาภพาะว่าปริยาบนาเวลาปริยาปัญญานิาตุพิยตานังวยานตุตะเปิฏฐปูริทิมายาทิสายาอิกทีโย เวลาปยปิจานุกิยตานยนตุตาปีปฏิวิทยาที่สายาติโยเวลาพยาปิจานีคตุกิยตานยนตุตาปอุตตะยะาที่สายาติโยเวลาปยาปิจานีคุกิยตานยนตุตาปีตักีนยที่สาย้ายติโยเวลาพยาปิจานีคตุกิยตานรยาตุตาโะที่มายาโนที่าตโยเวลาปยาปิจาุกิยตานธยานตุตปปิี่ายติโย เวลาพยาพจากรุถูยตามธรวมยตุตะเปอตะระยานุที่สายยิดีโยเวลาพยาพยากาณุถิยตามธรวยาตุตะเปอตะกีนรยานุทีสายยิดีโยเวลาพยาพชากาุถูยตามธรรมยตุตะเปที่มะยาทีสายยิดีโยเวลาพยาพจากรณุถิยตามธรวมยตุตะเปอโปาณที่ยาที่สายย่ิดีอาเวลาพยาวจากรณ์ถูกยตามธวยตุตะเปโาที่ยาทีสายปุลิสาเวลาพยาวจากร์ถุกยตามธรวมยตุตะเปปิมายาทีสายปุลิสา เอาเวลาพิยาจานิกาตัวยาตานเวตตะเปียวตาะยาที่สายยาปุริสาเวลาิยาพจานิกาตัวยาตาดำเวตัวตะเปียตะกนิาที่สายยาปุริสาเอาเวลาพิยาปจาริกาตัวยาตาดำเวตัวตะเียพที่มยานุสายาปุริสาเวลาพิยาจานิกาตัวยาตาดำเวตัวตะเีะไที่ม่ยานที่สายยาปุริสาเอาเวลาพยาาริกาัยาตาดเวตัตะเยาะาที่สยุริาเวลาพยาจานิกาตัวยาตาตัตะเียตะินะที่สายยาปุริสา เวลาเวยเวจานี่คาตุกิยตานมยตตะเทิมยาิสัยยาปุริตาเวลาวยาวจานี้คาตุกยตานมยตตะเปปุระทิมายาิสยยปุริตาเวลาวยาวจานีคาะตุกิยตานมยตตะเพปุิสะะเพปุระทิมายาทิสายอนันติอาเวลาวยเวจานี่คาตุกยตานมยตปัตตตะเปปะิมายาทิสายาอนันิยา เวลาปยาจานกาถยาตาเวยตเปีตารยที่สายานนิยเวลาปยาพาารถยาตาวยตเริยที่สายานิยเวลาปยาปรยาตานเีวตาเยวลยาัานารถยาตวนตูเยาิเวาปยาจันกาถยตนตเีาเที่สาวลาปยาันาถย่าตาวยตเปตารที่สิยเวลาพยาายตาเวยนตูเยาเายานเวลาปยาพัานาถยาตาวียนตเยเรที่สานิายา อริยาเวลาปิยาวิจานิกะตุตาตเวตุตเปหิริยทีสายานันยาเวลาปิยาวิจานิกะตุรตาตะเตุตเปหุระติมายายานัิยาวลาวียาวิจานิกะตุตาตเตุตเปปุระที่ายายานันยาเวลาวิยาวิจานิกะตุีตาตเตุตเปปะที่ายายานันนิยาเลาปิยาวิจานิกะตุรตาตะเวตุตเปอุตระที่สายานันนิยาเวลาวิยาวิจานิกะตุตาตเตุตเปตะกินที่สายานันยา อาวิลาพยายามิจาริกาตุกเยียดตานังเวหาตุตเปโราติเวยานุติจายานะนิยาเิลาพยายามวิจาริกาตุกเยียดตานังเวหาตุตเปปติเวยานุติจายานะนิยาเวลาพยายามวิจาริกาตุกเยียดตานังเวหาตุตเปหุตระยานุติจายานะนิยาเิลาพยายามวิจาริกาตุกเยียดตานังเวหาตุตเประกินยานุติจายานะอนานิยาอาวิลาพยายามิจาริกาตุกเยียดตานังเวหาตุตเปติเวยานุติจายานะอนานิยาวิลาพยายามิจาริกาตุกเยียดตานังเวหาตุตเปโผลติเวยานุติจายานะิยาน เวลาิยาพิจารณีค <laughs> ่ถูกเตุตาดำเมียตูเปี๊ยวตาที่เมียที่สยยาเทวาเวลาพยาพิจารณีคกเตุเมียตูตะเปี๊ยตาเลที่สายยาเทวาเวลาพยาพิจารณีคากตุตาดเมียตูตเปยตาเี้ยทีสยาเทวาเวลาพยาพิจารณีคากตุตาดเมียตเปตาลทีสายยาเทวาเวลาพยาพิจารณิะจกเตุตาเมียตูตเปี๊ยมตาทีสายยาเทวา เวลาปิยาวิจารณิกาตุตาเมียตุตปีหตายาณุติายาติวะเวลาปิยาวิจารณิกาตุภีตาเมีตุตปีตกิายาุทิฏฐยาติวะเวลาปิยาวจาริกาตุยียตาณาเมียตุตปีทิเมยาติฏฐยาติวะเวลาปิยาวจารณิกาตุยตาณเมียตุตปีปุมาติรายาติวะเวลาปิยาวจารณิกาตุยตาณาเมีตุตปีปุรทิเมยาติยา เวลาพิยาจานิการุยตานมยตตะเปปิมายาทีสายตมนุตาเวลาปิยาพิจารนิกาสุยตานเมยตตะเปิ่ทีสายญตมนุตาเวลาพิยาจานิการุยตานเมยาถตกตะเพิ่มติมาที่สายญามนุษาเวลาพิยาพิจาร์นี่การถูกยึตามน้ำเมยาถูกตะเพิ่มปฏิมาญาทีสายญาติมนุษตาเวลาพิยาพิจาร์นีการถูยตาน้ำเมาติ่มะริมาญาสยาิมนุษตา အဝိလ <ess> ာပိယဝဇာနိကာသူရိယတတံဝေယတောတပိတိယယသိဆိုင်ယဝိနုတာအဝိလာပိယဝဇာနိကာသူရိယတတံဝေယတောတပိယိဝယသိဆိုင်ယဝိနုတာအဝိလာပိယဝဇာနိကာသူရိယတတံဝေယတောတတပိဗုလာတိဝယသိဆိုင်ယဝိနုတာအဝိလာပိယဝဇာနိကာသူရိယတတံဝေယတောတတပိဗုလာတိဝယသိဆိုင်ယဝိနိဒဝတိကာအဝိလာပိယဝဇာနိကာသူရိယတတံဝေယတောတတပိပါတိဝယသိဆိုင်ယဝိလာဝိကာအဝိလာပိယဝဇာနိကာသူရိယတတံဝေယတောတတပိဥတရိယယသိဆိုင်ယဝိနိဒဝတိကာ อาวิลาปยายามจานิี้ตุะิย <Like Genesis' AP> <rem> <Holiday> ึต <rem> ังเว้หาตตะเพดีนนายาทตายาวิลาปิกาอาวเลาปยายาจานิกค่ะิยังเวหาตตะเปุระที่มายานทตาามิลาปฏิกาอาวเวลาปยายามจานนี้ตุิกยึดตังเวหางตัตะเพปที่มายานที่ตายามิลาปฏิกาอาวิลาปยาไปจานิกตุะิยึดังเวหาตัตะเอุตระยานุทีตาานาปิกาอาวเลาปยาไจานิกคุะิยตังเวหางตัวตะเพดาีนายาโนทิเตหามิลาปิกา อาเวลาวิยาวัญญานิการตุกิยตาธรรมะตุตุเปีที่เมยะทีสายาวินาวิกาอาเวลาวิยาวัญญานิการตุกิยตาธรรมะตุตุเปีอุบาลิไมยะทีสายาวินาวิการเวลาวิยาวัญญานิการตุกิตาธรรมะตุอเมหิตตัาการิตที่ตามพระนามตตาเจโตโยนติตับภะังตานปีกาณังเจตวาอภีคะนายาอุปากาตังเมจตวาอานุปากาเตนะสันตาปวาเจตวาสันตาเปนะปาริยานาวาเจตวาอาปาริยาานะวิ เอสังวาเจดวาอาภิเหยาลาตเตสตาอวิโนหุตุมาเวริโนตุกิโนหุตุมาตุกิโนตุกิตาหุตุมาตุกิตาตาติเมอตาไกอิตาเปตตาเมตายติเมตาตาตังธรรมะเตตาลาตาติเตโตธรรมะปยาปตาปาวิผู้ตานิโนมุตติติติวิมุตติเมตตาจะเตโตวิมุตติเตติเมตตาเตโตวิมุตติเมตตาโพมาวิหาภาวนา นิติตาสิบเก้าเทวตายุโสชนนะคาตาตุกันวาตาจานิตุปาวายานบาลานานิตุปาตุกันวาตาจานิตุตาโหตุตาเปี๊ปีปานิโนเอตาวตาจะอิเมหิตาปะอาตังบุตตาสังปะทางสัพพีเวทามุโมทันตาสัพปาสัมปันธิแตจาทานังทัดทันตุตาตายาเสงนีละกันตุตาปาตาภาวะนะพิละตาโหตุจันกันตุเทวตาขตา ตามเวภูตตาวรราปาตาปเจแต่ยังแตยังวรรณาราตานางตะเตเชนะละขันบานตามีกับโหนึ่งแต่เปวุตตาวรราปาตาปเจตยังตยังวลังวราตานางตา ตเจนะลักขัวนามีตะตองตเพุทาวรัตปตาปเจกนังเตยีงวังอ่างตงตาเตเจนะรักขันวันนามีตระตสมตเพีุทธาวรัตปตาปเจกนังเตยียงวังอ่างต่างตาเตเจนะรักขันวันนามีตะปโะตสีตรเพีุทาวรัตปตาปเจกนังเตยังวังอ่างต่างตาเตเจนะรักขันวันนามีตปรตห้าตรเพียพุทาวรัตปตาปเจกนังเตยีงวังอ่างตงตาเตเจนะรักขัวันนามีตะปโตูหกตรเพียุทธาวรัตปตาปเจกนังเตยีงวังอลางต่างตาเตเจนะรักขันวันนามีตะประตูเจ็ดตระา เป,ปเตกนางแต่ย,ยังพลังตอตาหนางตาเตจีนะรักขันพันดามิต์ปโตแปดตาเพียวพุทธาบรรพตตาปเจกนางเตย่ยงวลังกลางตานางตาเตจีนะรักขันพันดามิต์ปโตเก้าด้วยธงผ้าแผงสัจ,จายาธิฐานธงผ้าแผงความเบียร์และธงผงแห่งการบูชาพระนา,านตายด้วยการถ่ายสยายมนตลปาสูตรพระบริษและพระกระสาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านายเปรมยศกันล้อมขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง แต่จา,จากโกาครคภัยไข้เจ็บขอให้อัรมาตัดลาบลื่นขอให้ขา้าพเจ้าเจริญทั้งทางโรกและการตามขอโดยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนานในการบวชสายญาณมนและธรรมะเหล่านี้เมื่อนุโมทนา,นานแล้วโปรดอโห้แก่ข้ขาพเจ้าในเปียมยศกันล้อมและนางเทวีวันกันล้อมและครอบครัวกันล้อมครอบครัวแท่งิงครอบครัวคงแก้วครอบครัวติวิจัยครอบครัวจางจางและเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ทั้งหลายทุกคนและคนที่ข้าพเจ้านึกถึงแลว้ววตถุมงคลยอดยอดเต็ดีเรียนยอดเตดีก็คอยดูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งคนที่สั่งถึงข้างขึ้นใด้เปลี่ยนได้วบรพพร่าแผงผ้าพปรลิศจงสำเร็จสากติดทุกประการด้วยเทินตาุต